แล้วก็นอกจากสี่แบบนี้ยังไปใช้ในรูปแบบอื่นๆนะครับที่นอกเหนือจากสี่แบบนี้ได้ด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะประยุกต์ไปใช้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Master N คณิตศาสตร์เป็นมากกว่าตัวเลขนะครับวันนี้เรามาเจอกันนะครับในคลิปที่ชื่อว่าวิธีการบวกจำนวนที่เรียงกันหลายๆตัวนะครับที่เรารู้แค่เทคนิคเดียวนะครับสามารถนำไปใช้ได้ถึงสี่แบบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากสี่แบบนี้ยังไปใช้ในรูปแบบอื่นๆนะครับที่นอกเหนือจากสี่แบบนี้ได้ด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะประยุกต์ไปใช้นะครับโดยทั้งหมดเนี่ยก็มีหลักการมาจากเรื่องเดียวกันเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ต่อเนื่องมาจากคลิปที่อาจารย์เคยทำไว้นะครับก็คือการบวกจำนวนนับเรียงกันหลายๆเลขนะครับทีนี้ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปดูวิธีการบวกเลขเรียงกันนะครับอาจารย์อยาก นำเสนอการคูณกันก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องเอาการคูณนี้ไปใช้ด้วยนะครับก็อยากแนะนำให้รู้จักวิธีการคูณอีกแบบหนึ่งนะครับอาจารย์จะแนะนำเลขสองหลักนะครับเพื่อให้เข้ากับเนื้อหาที่เรากำลังจะเรียนรู้กันนะครับลองดูนะครับสมมุติว่าอาจารย์อยากหาว่า ยี่สิบสาม คูณกับ สิบสี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับวิธีการคูณที่เราเคยเรียนมาก็คือเอายี่สิบสาม ตัวตั้งเขียนไว้ข้างบนแล้วก็ตัวคูณอยู่ข้างล่างนะครับ จากนั้นเราก็สี่คูณสามได้สิบสองทดไว้หนึ่งนะครับสี่ สอง แปดบวกหนึ่งเป็น เก้านะครับแล้วก็หลักสิบไปคูณนะครับสาม หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สามเขียนให้ตรงเลขหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งคูณสองได้สอง แล้วก็เอามันมาบวกกันนะครับเป็นสอง เก้าบวกสามก็เป็นสิบสองทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งตัวที่ทดก็เป็นสาม ตอบสามร้อย ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับทีนี้ก็มีการคูณแบบอีกแบบหนึ่งนะครับเรียกว่าการคูณโดยใช้เส้นนะครับ วิธีการก็คือเราจะเขียนยี่สิบสามนะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือส่วนของหลักสิบเนี่ย สองเส้นให้ขีดแนวเฉียงอย่างนี้นะครับหนึ่ง สองอันนี้คือหลักสิบนะครับต่อไปหลักหน่วยมีสามเส้นก็ขีดเว้นช่วงสักหน่อยนะครับให้รู้ว่าตรงไหนหลักหน่วยตรงไหนหลักสิบแล้วก็ขีดอีกสามเส้นนะครับทีนี้ตัวคูณนะครับสิบสี่ก็ใช้ แบบเดียวกันเลยนะครับอาจารย์ขอใช้เป็นสีแดงนะครับ เลขสิบสี่ก็แยกเป็นเลขหนึ่งกับเลขสี่เราก็เขียนหลักสิบก่อนครับเลขหนึ่ง หนึ่งขีดนะครับ แล้วก็หลักหน่วยคือสี่ก็ขีดไปสี่เส้นนะครับเว้นระยะห่างจากหลักหน่วยกับหลักสิบเพื่อไม่ให้งงนะครับ อ่ะโอเคนะครับพอขีดได้อย่างนี้ ผลคูณก็จะแบ่งเป็นดังนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ให้ดูว่าตรงนี้มีจุดตัดกี่จุดนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สองจุดนะครับเขียนเก็บไว้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็ดูตรงนี้นะครับมีจุดตัดทั้งหมดสามจุดอ่าเขียนไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับมีจุดตัดเท่าไหร่ถ้าใครคูณได้นะครับก็นำสีน้ำเงินที่เป็นสองนะครับคูณกับจำนวนเส้นสีแดง ที่เป็นสี่นะครับสอง สี่เป็นแปดตรงนี้ก็จะมีแปดจุดนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับสีน้ำเงินมีสามสีแดงมีสี่เส้นนะครับสามคูณสี่ก็เป็น สิบสองนะครับผลคูณของ ยี่สิบสามกับสิบสี่เป็นเท่าไหร่นะครับตัวแรกให้ใส่เลขสองนะครับ เป็นหลักร้อยนะครับส่วนสิบสองจะเป็นหลักหน่วยนะครับให้ใส่สิบสองเอาไว้เลยนะครับ ส่วนตรงกลางนี้นะครับเป็นหลักสิบเอาแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับตรงหลักสิบเราต้องใส่เริ่มจากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอามันมาบวกกันนะครับเป็นสอง สองแล้วก็สามนะครับก็จะเห็นว่า มีค่าเท่ากันนะครับ อ่านี่ก็เป็นการคูณอีกแบบหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นการคูณของญี่ปุ่นนะครับเริ่มต้นเราอาจจะเห็นว่ามันมีความยุ่งยากนะครับแต่ว่าถ้าเราทำจน เชี่ยวชาญแล้วก็ถ้าเกิดเรา ฝึกจนชำนาญแล้วนะครับวิธีคูณแบบนี้จะเร็วกว่าแบบนี้ พอสมควรเลยนะครับวิธีคูณแบบนี้มันจะไม่ค่อยยุ่งยากนะครับเพราะว่า เราใช้การนับเอาเป็นหลักนะครับแต่แบบนี้ต้องเขียนหลายบรรทัดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนแล้วกันนะครับแต่ว่าเวลาเจอในตัวอย่างต่างๆอาจารย์จะคูณแบบนี้นะครับจะได้รวดเร็ว เดี๋ยวเราลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ อ่ะโอเคนะครับตัวอย่างนี้ สามสิบสามคูณด้วยห้าสิบสองนะครับถามว่ามีค่าเท่าไหร่อาจารย์จะคูณโดยใช้เส้นขีดเลยนะครับสำหรับจำนวนแรกสามสิบสามเราก็จะแบ่งออกเป็นหลักสิบเป็นสามแล้วก็หลักหน่วยเป็นสามนะครับขีดลงมาเลยสามเส้นนะครับ เป็นหลักสิบนะครับหลักหน่วยอีกสามเว้นช่องห่างสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับต่อไปตัวคูณนะครับห้าสิบสองเราก็ขีดหลักสิบ ไปห้าเส้นนะครับ แล้วก็หลักหน่วยอีกสองเส้นนะครับเว้นช่วงนิดนึงนะครับจะได้ไม่งงนะครับอันไหนตัวหน่วยอันไหนตัวสิบนะครับจากนั้นเรานับจุดตัดนะครับตัวแรกเลยนะครับสีแดงเนี่ยมีห้าเส้นสีน้ำเงินมีสามนะครับตัดกันเนี่ยก็คือผลคูณครับห้า สามได้ สิบห้านะครับนี่คือนับแบบเร็วก็คือคูณไปเลยนะครับอันนี้เช่นกันนะครับสีน้ำเงินเป็นสามสีแดงเป็นห้านะครับสามคูณห้าก็ได้ สิบห้านะครับ โอเค อันนี้สีน้ำเงินมีสามสีแดงมีสองนะครับสามคูณสองก็เป็นหกอันนี้ก็ได้ หกนะครับอ่ะทีนี้ข้างหน้านะครับก็คือสิบห้านะครับให้มาเขียนไว้เป็นหลักร้อยนะครับถ้าเกิดมันเป็นเลขโดดมันก็จะเป็นหลักร้อยเช่นเรานับจำนวนจุดได้เก้าจุดตรงนี้ก็จะเป็นเก้าร้อยอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ได้สิบห้าก็แปลว่ามันไปถึงหลักพันเลยนะครับก็เป็น สิบห้ารอไว้ก่อนนะครับต่อไปตรงนี้จะเป็นหลักหน่วยนะครับก็คือหก เราก็เขียนไว้นะครับเว้นหลักสิบเอาไว้หลักสิบก็เอามาจากตรงกลางนี้เองนะครับเอามาบวกกันนะครับสิบห้าบวกหกก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับให้เราเขียนหลักสิบไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เอามาบวกกัน ตรงนี้ก็เป็นหกตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง ห้าบวกสองเป็นเจ็ดแล้วก็หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผลคูณก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่คือการคูณนะครับถ้าเกิดใครคูณคล่องๆเราก็ขีดขีดแล้วเราก็นับได้เลยแล้วก็ตอบได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของวันนี้กันเลยนะครับการคูณเลขเรียงกันนะครับหลายๆหลักนะครับว่าจะมีวิธีการหาผลบวกนั้นอย่างไรนะครับแล้วก็สูตรเนี่ยมีที่มาอย่างไรเราเอาสูตรไปใช้อย่างไรนะครับ สำหรับวิธีการแรกนะครับจะเป็นวิธีการหาผลบวกนะครับของจำนวนนับที่เรียงกันนะครับตั้งแต่หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนถึง n นะครับ n ในที่นี้ก็หมายถึงจำนวนนับอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีค่าเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าหลักในการหา ผลบวกนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็อ้างอิงมาจากคลิปวิดีโอที่อาจารย์เคยทำไว้นะครับก็คือการบวกจำนวนนับที่เรียงกันนะครับที่ผู้เริ่มต้นพิสูจน์ก็คือนักคณิตศาสตร์ชื่อดังนะครับฟิลิกซ์ เกาส์นะครับที่ ได้คิดเอาไว้ตั้งแต่อายุสิบขวบนะตอนนั้นยังเรียนชั้นประถมอยู่เลยนะครับอ่ะเราทบทวนกันอีกทีนะครับว่าทำอย่างไรนะครับวิธีการหาสูตรของมันก็คืออาจารย์ก็จะให้ s นะครับ เท่ากับผลบวกตัวนี้เลยนะครับหนึ่งบวกสองบวกสาม บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจำนวนสุดท้ายก็คือ n นะครับจากนั้นอาจารย์นำ s มาเขียนใหม่นะครับคืออันเดิมเนี่ยแหละครับมาเขียนใหม่แต่ว่ากลับ นะครับกลับผลบวกนะครับจาก เริ่มแรกเนี่ยเป็นการบวกหนึ่ง สอง สามจนถึง n นะครับสลับนะครับเอา n มาไว้ก่อนนะก็จะเป็น n นะครับบวก n ลบหนึ่งนะครับถอยลงมานะครับบวก n ลบสอง บวกลงมาเรื่อยๆจนถึงตัวเริ่มต้นสตาร์ทนะครับก็คือค่าหนึ่งนั่นเอง พออาจารย์ได้ s เป็นอย่างนี้แล้วอาจารย์ก็นำสองสมการนี้มาบวกกันนะครับโดยสมการแรก s บวกกับ s ก็จะเป็น สอง เอส นะครับ ทีนี้ด้านบนนะครับกับด้านล่างเรายังไม่ต้องหาผลบวกของ สมการแรกกับสมการที่สองนะครับให้บวกลงมาในแนวตั้งเลยนะครับ n บวกกับหนึ่งก็จะเป็น n บวกหนึ่งนะครับ ตัวแรก ตัวที่สอง n ลบหนึ่งบวกกับสองก็จะได้เท่ากับค่าแรกเลยนะครับ ก็คือ n บวกหนึ่งเช่นกัน และตัวที่สามนะครับ n ลบสองบวกกับสามก็จะได้ n บวกหนึ่งด้วยนะครับ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเทอมสุดท้าย n บวกหนึ่งก็ยังเป็น n บวกหนึ่งอยู่ดีนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามี n บวกหนึ่งทั้งหมด n ตัวนะครับอ่ะนั่นจึงหมายความว่านะครับ ถ้าเกิดเรามีจำนวนนับนะครับ ค่าเดียวกันนะครับ บวกกัน n ตัว ผลบวกของมันก็คือ n นะครับ คูณด้วย n บวกหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ สอง s นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอาจารย์จะหา s เพียงตัวเดียวนะครับ เพราะว่า s นี่มันคือสิ่งที่เราต้องการหานะครับ s ตัวเดียวอาจารย์ก็เอาสองไปหารนะครับ s ก็เลยเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเรามีผลบวกเลขชุดเรียงกันอย่างนี้นะครับหนึ่งบวกสองบวกสามไปจนถึง n นะครับ ผลบวกของมันจะมีค่าเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งแล้วก็ส่วนสองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประกอบกันนะครับอ่ะตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าให้หาผลบวกนะครับของเลขหนึ่งบวกสองบวกสามบวกเรียงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงสามสิบห้านะครับ แน่นอนนะครับ เราจะไม่บวกทีละตัวนะครับ หรือว่าจะไม่ทำแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ เพราะว่าเรามีสูตรสำเร็จแล้วนะครับ ก็อาจารย์ใช้สูตรได้เลยนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าตัว n นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ตัว n ก็คือสามสิบห้านะครับ ตัวนี้คือตัว n เพราะฉะนั้นผลบวกของมันทั้งหมดนะครับ ก็ใช้สูตรนี้ได้เลยก็คือ n ก็คือสามสิบห้านะครับ คูณ n บวกหนึ่งนะครับ สามสิบห้าบวกหนึ่งก็คือสามสิบหกแล้วก็ส่วนสองนะครับ อาจารย์ตัดสองกับสามสิบหกก่อนนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหก ก็คือเหลือเป็นสามสิบห้าคูณสิบแปดนะครับ ตรงนี้อาจารย์จะใช้ตรงนี้อาจารย์จะใช้วิธีการคูณนะครับ โดยใช้เส้นตรงของญี่ปุ่นมาช่วยนะครับ อาจารย์ก็ขีดเลขสามสิบห้าก่อนนะครับ โดยตัวแรกก็คือสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็หลักหน่วยคือห้า เว้นให้ห่างกันพอสมควรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ ต่อไปตัวคูณก็คือสิบแปดนะครับ ขีดหลักสิบก่อนนะครับ เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยอีกแปด จำนวนเยอะนะครับ ต้องขีดใกล้กันหน่อย ก็เป็นหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แล้วก็แปดนะครับ อันนี้ก็คือ สามสิบห้า คูณด้วย สิบแปด เรามาคิดทีละตัวนะครับ ตัวหน้าสุดนะ ตัวหน้าสุดก็คือหลักร้อยนะครับ ก็ก็มีทั้งหมด สาม จุดนะครับ ก็เป็นสามนะครับ จุดตัด ด้านบนนะครับ ก็มีทั้งหมดตามเส้นดำนะครับ ก็คือ ห้า จุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ห้า ส่วนตรงนี้นะครับ เส้นดำมี สาม เส้น ส่วนเส้นแดงเนี้ยก็คือ แปด นะครับจำนวนจุดตัดทั้งหมดนะครับ ก็คือ แปดคูณสาม นะครับ ได้เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เส้นดำมี ห้า เส้น เส้นแดง แปด เส้นนะครับ ก็คูณกันนะครับ แปดคูณห้า ได้ สี่สิบ นะครับ สรุปว่าผลคูณนี้ อ่ะ มาสรุปผลคูณกันนะครับ ใส่หลักหน่วยกันเลยนะครับ เป็น สี่สิบ นะครับ ก็ได้ทดไว้ สี่ นะครับ ได้ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ทดไว้ สี่ อาจารย์เขียน สี่ ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปหลักสิบนะครับ เอา ยี่สิบสี่ บวก ห้า ก็เป็น ยี่สิบเก้า บวกกับตัวที่ทดไว้นะครับ ก็เป็น สามสิบสาม อาจารย์ใส่ สาม ทด สาม นะครับ แล้วก็หลักร้อยมีอยู่ สาม บวกกับตัวทดอีก สาม ก็เป็น หก นะครับ เพราะฉะนั้นผลบวกของ หนึ่ง บวก สอง บวก สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง สามสิบห้า ก็มีค่าเท่ากับ หกร้อยสามสิบ นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ วิธีที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองต่อไปเลย